สาม ขั้นตอนง่ายๆ เพื่อเริ่มลงทุนกับ Aberdeen ผ่าน abrdn Mobile Application ขั้นตอนที่ หนึ่ง เตรียมเอกสาร สอง อย่างให้พร้อม ได้แก่ บัตรประชาชนตัวจริง และรูปถ่ายหน้าสมุดบัญชีธนาคาร หรือ Book Bank ที่มีข้อมูลเลขที่บัญชี และมีชื่อบัญชี เพื่อใช้รับเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุน ขั้นตอนที่ สอง ดาวน์โหลด abrdn Mobile Application เพียงพิมพ์ค้นหา abrdn ผ่าน App Store หรือ Play Store หรือเซฟหน้าจอ คิว อาร์ Code นี้แล้วสแกนได้เลย ขั้นตอนที่ สาม กรอกรายละเอียดและยืนยันตัวตนผ่านระบบ เอ็น ดี ไอ ดี โดยขั้นตอนทั้งหมดจะใช้เวลาประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที มาเริ่มกันเลยครับ เปิด abrdn Mobile Application แล้ว คลิกที่ลงทะเบียนเพื่อเริ่มลงทุน ในหน้านี้ระบบจะแจ้งเตือนเอกสารที่คุณจะต้องเตรียมอีกครั้ง โดยเฉพาะสมุดบัญชีธนาคาร หากคุณจัดเตรียมเรียบร้อย ให้คลิกใช่ และเริ่มการเปิดบัญชี กรุณาอ่านเงื่อนไขและคลิกเพื่อยินยอมในการเก็บรวบรวม และประมวลผลข้อมูลส่วนบุคคล หรือ พี ดี พี เอ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอนต่อไป ทำความเข้าใจข้อตกลงและเงื่อนไขต่างๆ ก่อนเริ่มการเปิดบัญชี เมื่อดำเนินการเรียบร้อยแล้ว คลิกยินยอมแล้วคลิกถัดไป จากนั้นระบบจะสอบถามว่าคุณจะยินยอมให้บริษัทเก็บข้อมูล เพื่อวัตถุประสงค์ทางการตลาดหรือไม่ ก่อนนำไปสู่ขั้นตอนต่อไป กรุณากรอกชื่อ นามสกุล และวันเดือนปีเกิด กรอกหมายเลขโทรศัพท์มือถือและอีเมล ตั้งรหัสผ่านอย่างน้อย สิบ หลักตามเงื่อนไขที่กำหนด ขั้นตอนนี้ระบบจะให้คุณยืนยันตัวตนผ่านอีเมล ให้คุณเข้าไปตรวจสอบในอีเมลที่ได้ให้ไว้ในระบบ คลิกยืนยันตัวตนในอีเมล และกลับมาคลิกยืนยันที่หน้าจอแอปอีกครั้ง เพื่อความปลอดภัย ระบบจะส่งรหัส โอ ที พี ไปยังหมายเลขโทรศัพท์มือถือที่ให้ไว้ เมื่อได้รับแล้ว ให้คุณนำรหัสดังกล่าว กลับมากรอกที่หน้านี้ และคลิกถัดไป กรอกหมายเลขบัตรประชาชน และเลเซอร์โค้ดด้านหลังบัตรประชาชน เมื่อจบขั้นตอนนี้ แสดงว่าหมายเลขโทรศัพท์มือถือและอีเมลของคุณได้รับการยืนยันเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไป ระบบจะให้คุณยืนยันตัวตนอีกครั้ง ในรูปแบบดิจิตอลหรือ เอ็น ดี ไอ ดี ให้คุณอ่านข้อตกลงและเงื่อนไขและคลิกยินยอม จากนั้นเลือกธนาคารที่คุณเคยยืนยันตัวตนไว้แล้ว แล้วคลิกยืนยัน เปิดแอปพลิเคชัน ธนาคารที่คุณเลือกเพื่อเข้าไปยืนยันตัวตนผ่านบริการ เอ็น ดี ไอ ดี และกลับมายัง abrdn Mobile Application อีกครั้ง ระบบจะดึงข้อมูลบางส่วนจากฐานข้อมูลของระบบ เอ็น ดี ไอ ดี ให้คุณตรวจสอบ แก้ไข หรือเพิ่มเติมข้อมูลเพื่อความชัดเจนและถูกต้อง กรอกรายละเอียดการจ้างงาน ข้อมูลผู้ว่าจ้าง รายละเอียดรายได้ หลังจากนั้นคลิกถัดไป ระบุรายละเอียดของบัญชีธนาคารที่คุณต้องการใช้สำหรับรับเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุน พร้อมถ่ายรูปหรืออัปโหลดรูปภาพหน้าบัญชีธนาคารที่คุณจะใช้เป็นบัญชีรับเงินค่าขายคืนหน่วยลงทุน ด้านล่างนี้เราแนะนำให้คลิกสมัคร Fast Track เพื่อให้คุณสะดวกในการทำรายการซื้อกองทุน โดยไม่ต้องส่งแบบฟอร์มคำสั่งซื้อมายัง Aberdeen ทั้งนี้บริการดังกล่าวไม่มีค่าธรรมเนียมเพิ่มเติมแต่อย่างใด ขั้นตอนต่อไปจะเป็นแบบทดสอบเพื่อค้นหารูปแบบการลงทุนที่เหมาะสมกับคุณ ซึ่งจะมีทั้งหมด สิบสอง ข้อ เมื่อคุณตอบแบบทดสอบเสร็จสิ้นแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลความเสี่ยงของคุณ พร้อมข้อเสนอแนะในการจัดสรรสินทรัพย์ ในขั้นตอนสุดท้าย คุณสามารถตรวจสอบความเรียบร้อยข้อมูลทั้งหมดก่อนยืนยันส่งข้อมูล หลังจากคุณส่งข้อมูลแล้ว บริษัทจะทำการตรวจสอบข้อมูลทั้งหมด และแจ้งผลการเปิดบัญชีภายใน สาม วันทำการ ผ่านอีเมลที่ให้ไว้กับบริษัท เมื่อคุณได้รับแจ้งผลการเปิดบัญชีแล้ว คุณสามารถเริ่มลงทุนกับเราได้เลย